You know I'm gonna get.
โอเคครับผมก่อนอื่นเลยก็ต้องสวัสดีคนดูและผู้ติดตามทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก่อนชมคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมสั่นกระดิ่งด้วยนะครับผม แล้วก็สำหรับใครที่อยากเติมเกม PUBG Mobile นะครับ เติมถูกเติมไวปลอดภัย หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมทีมีร้านมาแนะนำนะครับ นั่นก็คือ Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นเติม อาร์ พี หรือว่าเติมเกมราคาถูกแล้วได้ ยู ซี เยอะๆมากมายให้เลือกสรรได้เลยนะครับผมทาง Richman Shop เนี่ยมีช่องทางการติดต่อทั้งสองทางเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น Facebook หรือว่า LINE นะครับผมใครสนใจที่จะเติม ยู ซี ก็ติดต่อได้ทั้งสองทางเลยนะครับ
นั้นรีบส่งมันมาหัวใจของฉันที่เก็บไว้นาน
เนี่ย ถ้าสัมผัสได้อยู่วะ
บอกเลยว่า
เออสัมผัสได้วะ
บอกเลยว่าตอนนี้ติดเพลงนี้นะครับผม
เจ๋วอ่ะ
ติด
ถ้าสุ่มอยู่ตรงกลางหรือถุงอะไรเงี้ยได้อยู่นะ
ติดมาจาก TikTok อะ ปัดไปทางไหนก็เจอใน TikTok คิมตามเพื่อนก่อนดีกว่า เอ่มไม่รู้ว่าเขาลงไหน
เบอร์หนึ่งเขาชวนลงไหนเขานะเมื่อกี้เนี่ยฮัลโหลเบอร์หนึ่ง
ขอดูบะหน่อยครับขอดูบะหน่อยครับ
ไม่รู้อ่ะ
ใครมีบะให้ดูไหมครับบะครับ
กลัวจะบูทแคมป์อ่ะ
อยากดูบะครับ
เพื่อนคิดถูกแล้ว
เออไม่เข้าใจทำไมสุ่มมาเพื่อนชอบลงแต่บูตแคมป์พาราไดซ์อย่างเงี้ย
สวัสดีครับ ไปหัวเครื่องผม
โอ้โห
เข้าใจเลย
ไอ้
นึกว่านึกว่าจะได้เป็นหัวเครื่อง
พี่ก็ไม่เข้าใจ
ทำไมอะลงทำไมอะ
มันเดือดดี วอตแฮมมาเดือดดี
อุ้ยอุ้ย
สนุกมันลุ้นดี
ที่ลงที่ลง เอาโหดแบบเมื่อกี้นี่นะตี
จัดไป
นี่
ลงลงได้แล้วมั้งเออ
บาลาเมด
เล่น เล่นสองสองไอ้
อ่านว่าบาลาเมดเหรอ
เอาโหดอย่างเมื่อกี้
สองสี่นะเมื่อกี้เนี่ย
สวัสดีครับ
สองสี่บ้าอะไรกูเห็นสองสอง
สองสี่ดิ
อู้อย่ามาคุยไอ้หนุ่ม
<laughs>
เอ้า
ตีละสองตัวสองตัวกูเห็นอยู่
เอาแอบดูแอบดูมีแอบดูด้วยเว้ยมีคนแอบดูเว้ย
ช้าดิไม่เอาไม่เอา
เฮ้ยกูรู้กูวักกูวัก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 
เว้ย
มีตัวปะมีตัวปะ
เว้ยเล่นสองสอง เล่นสองสองไอ้ตีล้มกี่รอบอ่ะ
คิมอันนี้เบาเสียงเพื่อนหรือยัง
ไม่เอาพี่พุทธจะพูดอย่างนี้ไอเขาจะพูดจะพูด
เอ้ยเจอ วี เอส เอส บอกด้วยนะ
เอา เพื่อนเล่นวี
อยากเล่นวี
เอส เอสเฉย
เอส เอส
เอาเรื่องนั้นนี่
บี เอส อ่ะ
เออ
I got supplies. I got supplies.
เอาลูกมันไปก่อนเด้อ
ป่วย
<laughs>
กูผิดด้วยเหรอ
ลูกกูมีแล้ว มึงอะ
อยู่อยู่
หาลูกได้แล้ว
อยู่โรงงานพูดมากมาก
เปิดมาก็เต็มหน้าเลย
ไปทำไมอยู่ห้องทำไมไม่เห็นพูดเลยพี่ฮะ ผมฟังไม่ทันแล้วเนี่ยพี่หนุ่มพูด
อันนี้น่าตีนี้น่าจะเป็นผู้บ่าว
เอ๊ะเอ๊ะเอ็งยังมาถามพี่อีกเหรอ เอ็งน่าจะมีคำตอบอยู่นะ
โรงงาน เฮ้ยคิมรู้ละเล่นปืนอะไร
โอ้อยู่อยู่ห้องเมียเมียพูดกลบเกลื่อนหมดแล้วพูดไม่ได้
เฮ้ยมีใครเก็บไปยังว่า
ยู เอ็มพีคูณสี่ดีกว่า
เอ็มโฟร์
เออเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
ยัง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 
เฮ้ยไม่เปลี่ยนเรื่องหรอก
บ้านหลังใหญ่ บ้านใหญ่บ้านใหญ่
อยากได้
เอาให้โหดเหมือนตาให้แล้วใช่ไหม จัดไปดิรออะไรอะ
เฮ้ยผม สวัสดีคุณจอมนะครับสวัสดีคุณยูโรนะครับผม
ทุบให้โหดเหมือนตาให้แล้วเลยนะ
อ่า โอกำเหนือกะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวพูดเนี่ยแบบคนอื่นฟังไม่ออกไง
ยุงโคตรเยอะเลยวะ
เดี๋ยวพูดเหนือเดี๋ยวคนภาคกลางฟังไม่ออกไง
แบตกูไม่รู้ได้นานนะน่าจะอยู่จบเหมือนกันมั้ง
จะพูดได้ก็ต้องแบบเล่นกับเพื่อนคนเหนือ
ตุ่ม
ไม่มีเหรองานไม่มีเหรอเมื่อวานทำไมไม่เห็นไม่เห็นออน
โอ้ยไม่ได้มีไม่อุ้ย เอ็ม สองสี่ ว่ะเอาสักหน่อยนะงั้นก็ เอ็ม สองสี่ เนี่ย
คือไม่มีปืนดีๆเล่นเลยอะ ทำไม YouTube เดี๋ยวนี้ไม่ขึ้นแล้วล่ะ เอ่อไม่ได้ต่อไอ้นี่ครับไม่ได้ต่อเออ stream สองทาง YouTube จะลงแต่คลิปนะครับ ตอนแรกกะจะขึ้นใน YouTube อยู่เนี่ย แต่คิดไปคิดมาไม่ขึ้นดีกว่า เอาไว้ลงคลิปดีกว่าเดี๋ยวการแจ้งเตือนมันจะดูดกันอะ
I got supplies.
เดี๋ยวการแจ้งเตือนมันจะดูดกัน แบบว่า เอ่อ แบบว่าลงคลิปเงี้ยแต่ว่าการแจ้งเตือนมัน ไม่เด้งอืมแต่ว่ามันจะเด้ง
I got supplies.
stream แทนอะไรเงี้ย <laughs> ปกติลงคลิปใน YouTube ก็
อู้จับโต๊ะ
สองคลิปสามคลิป
เจ้า
อยู่แล้วอะไรอย่างนี้ อืม ไม่เอาดีกว่า เล่นโฮโลดีกว่า
ยุงเยอะไปหน่อยนะครับอู้เจ้า ฉันมีแครอทนะ
เจาะสองให้ใส่เลยว่ะโอ้แต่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 
ขอเลือกแครอทหน่อย
เข้าวงกันวงไกล เข้าวงกันวงไกล
โคตรไกลเลยเนาะวงก็เฮ้ยตายตายตาย
เน็ตไม่ดีดูไม่ได้เลย พี่ไก่ต้องสมัครเน็ตทูแล้วแหละจริงๆ นี่เลย คิว อาร์ code อ่ะพี่ <laughs> พี่ คิว อาร์ code ไปเลย คิมบุกเลยเพื่อนพามาลงไกลอะดิไม่รู้จะบุกทางไหนไม่รู้จะบุกตรงไหน
โอ้จับตรงไม่เอาแรงละ หยิบไม่ทัน
โอ้โหเดี๋ยวนะ ไม่ถนัด โอเคได้ละ
ได้โดนโดนโดนพี่โดน
สายอันนี้มันดึงไว้อะ
เราไหว โอ้แม่ง คิวฟีดแม่งสวยวะ คิวฟีดอะไรวะไอ้แม่ง
เฮ้ย
ไอ้สีชมพูชมพู
จ็อกเกอร์ไง
ไม่เป่าสามเหลือวะ
ไหน
อยู่เนี่ยบ้านเนี่ย
I got supplies.
เฮ้ยโอ้โหไกลมาก
อืม
จะได้เกาะชออ่ะเกาะชอไม่มีเกาะชออ่ะ
คิมเป่าหนึ่งอยู่เลย
ไอ้ช้องเออเดี๋ยวให้ตัวช้องอ่ะ
เกาะชอไม่มีเลย ไม่มีเกาะชอใช้เลย
มานี่ไหนอยู่ไหนมาเอานี่เกาะเดี๋ยวจะให้เกาะ
บอดข้อตายแล้วเนาะ
โอ้โห คุมกันให้ด้วยนะให้แล้วก็
เอาเอามาทำไมอ่ะไม่มีใส่เหรอ เฮ้ยไปหาเอาข้างหน้าแมวแมว
เอาดิ เอาดินี่ไงยิง flare แล้วเดี๋ยวเอาใน flare
อ๋อพี่ไม่ซักเหรอผม
ไอ้ตี
น่า
ไอ้
ผมจะเอาในกล่อง
แบบ
ไอ้
นู่น
ไอ้ตีจะเอาเลยแฟร์
น่าจะได้บอกทายเกมเลย
<laughs>
ตีนอีกแล้ว นี่ก็เกาะสามเอาไหมอ่ะ
ไม่เอาไม่ซักไม่เอา
โอ้ย
เอามาเอามาเอามา
ก็ไม่ซักไม่เอา
ข้างในมีอะไรบ้างอะดูเลยดิขอดูเลยดิ
แบบนี้ แบบนี้ก็ได้นะ
ไม่ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ขอดู ตีได้
มีภารกิจอยู่
ผมมีภาร
ก็ได้ได้กระเป๋าสามอย่างตี
มีภารกิจอยู่
นี่ก็
ใส่แล้ว
ยังไม่เล่นกับคนดูครับยังไม่เล่นนะ
มีภารกิจเหมือนกัน
ผมมีภารกิจเต็มหมวกสามเนี่ย
นี่มีภารกิจหมวกสามยังไม่ครบเลยหมวก
สวัสดีอัน
เดี๋ยว
สามนี่
คืนนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครั้ง
มึงจับ
ถึงดึก
หนึ่งเดี๋ยว
ใช่ถึงเที่ยงคืน
ครั้งหนึ่งเนี่ย
จับคนละครั้งก็จบแล้ว
เลยห้าทุ่มเที่ยงคืนเลย
นะผมผมให้พี่จัดก่อนนะพี่พี่เอาถอดไหมผมใส่ทีเนี่ย
สวัสดีคุณบุญส่งนะครับ ใครได้เพิ่งเข้ามาพิมพ์ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม โอ้โห สายบวกท้าย
ทำอะไร
ถอดยัง
เกม
ไปแล้ว
เอา
เนี่ยคิมสุ่มตี้มาคิม
เอา มาเอาดิ
แบบไม่ค่อยเจอตี้ที่แบบว่า
มามาถอดมา
ลงเดือดๆเลยนะ
ถอดมา
อันนี้เกมแรกก็พามาลงนี่แล้ว
อ๋อถอดมา
ก่อนไม่ถอนอ่ะ
เกมหน้านี่ต้องเกมหน้านี่อาจจะต้องกดวันแมนอะ
ไปแล้วไปแล้วเข้าวงแล้ว
กดสิ
<laughs> อยากแห้งไวๆอ่ะแบบนี้มันแห้งช้าไป
โอ้ มีรอยนัดอยู่ดิ
มันไม่ใช่สไตล์โออาร์
เฮ้ยมีตัวข้างหลัง
โออาร์
บอท
นี่ต้องแห้งไวกว่านี้
เจ้าของกระเป๋าเอ้ยเจ้าของ airdrop เฮ้ยเละหมดแล้ว โอ้โหยิงกัน
ลูกเขียวน้อยว่ะ อุ้ย เอส อาร์ ก็มา
ปิดเสียงเพื่อนกัน ผมนั้นเป็นโจรได้ยิงคนรอ ผมใส่ไอ้โม่เอาปืนมาจอ บอกหวยหน่อยสิคิมอะไรอ่ะ อะไรเดีย อืมช่วงนี้ไม่ฝันเลยนะ ช่วงนี้ไม่ฝันเลย <laughs> ไม่รู้จะใบหวยอะไร เดาส่งส่งไปเดี๋ยวก็หาว่ามัวอีก เอาง่ายๆเลยเลขเลขช่องอะเก้าหกหกเก้าเอาไปกลับเอง อีรวมกันไกลก็รวมกันก็กลายเป็นเลขแปดเอาดิ เก้าแปดหกเออเนี่ย <laughs> แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวใบหวยเลยแชร์เลยครับขอบคุณมากครับเล่นกับพี่ปาล์มอ่ะพี่ปาล์มบอกช่วงนี้ไม่ค่อย stream นะเห็นแกจะทำอะไรสักอย่างนี่แหละแต่ว่าถ้าขึ้นเดี๋ยวน่าจะไปเล่นด้วยอยู่ แชร์แล้วครับขอบคุณมากครับผม เอฟ ซี สวัสดีคุณวิเชียนนะครับ เนี่ยได้หวยแล้ว ยังไงถ้าถูกก็มาเปย์ดาวหน่อยนะครับ <laughs> แบบนี้ก็ได้เหรอ ไปเราฟังเพื่อนคุยกันต่อ
วัดดีกว่าเผื่อได้ เผื่อได้โดนยิงสักนัดสองนัด
เฮ้ยแต่เมื่อกี้นี่คนหมดไวเร็วเนาะแป๊บเดียวเองหมดแล้วอะ โง่แต่เจอโปรเจอโปร
เนาะโปรไงไอเทียไง โปโปเจอโปโปโง่ไหม
เฮ้ย รถลอยได้มา
Attack the mark.
เอา ลงมาแล้ว
พี่หนุ่มลมพี่หนุ่ม
<laughs> เอ้ยจะลองตามจริงเหรอ
ลม
ปวดหลังพี่
พิมพ์พูดมั่วนะ
คนเข้า คนหรือบอทวะ
อย่าเล่นเยอะอย่าเล่นเยอะอันตราย
เฮ้ยเฮ้ยกูวิ่งไปทางไหนวะนี่
ที่ปาล์มชอบอู้ <laughs> ที่ปาล์มบอกจะกลับไปขอนแก่นนะ แกบอก เจ้าพ่อขิมใบหวยเออถ้าถูกขึ้นมาที่ไปดาวนะ เออถ้าถูกออกไปเลยหนึ่งพันสวย
ได้หากันเลยเลยเนาะ
Attack the mark. Someone has been here.
อะไรหรอมีคนเคยมา
ไม่สโคปไกลก็ไม่มีเลยวะสโคปสี่นะ
คนนะเนี่ยคนคนนะเนี่ย
น่าถูกเอาไปหนึ่งพัน
เอาคูณสี่กูป่ะ
บอกเลย
เอาดิ
มาดิมาดิ
ฮัลโหลฮัลโหลคนฟาร์มมาเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วพี่
ที่วัดเผื่อวัดมีคน
ไม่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 
โอ้ยเจ็บยุงเยอะ
กูจะทำอะไรเบอร์หนึ่งกูจะทำอะไร
<laughs> เดี๋ยวก็ตูม กลายเป็นโกโก้คลัน
ดึงสลักระเบิด
เอารวมๆกันสามคน
อยากเล่นด้วยเบอร์สี่
เห็นเรารวมๆกันสามคนนี่ดึงสลักมาเลย <laughs> พวกมึงจงตายไปซะ
<laughs> ไม่ดีนะ รู้รู้ประวัติเบอร์สองแล้ว
เบอร์หนึ่ง เบอร์หนึ่งจะแตกใส่มือ
รู้ประวัติเบอร์สองแล้ว
<laughs> มันถึงจะแตกแล้วนะ
<laughs> ท่านจะไม่กล้าเลยนะ
ไม่มีคนว่ะ
ให้ผมเดินสลากนะมันหลุดมือปิ้วเลย พูดเล่นพูดเล่น
ชื่อไอ้ตี
โอ้ไดโนเสาร์ด้วยเลยเนี่ยปืนไดโนเสาร์ด้วยอ่ะ
เอ้ยเอาดีเห็นปืนแล้วเห็นปืนแล้ว
ก็อดซิลล่าปืนก็อดซิลล่า
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เล่นไปนั่นนะพี่
เป็นไง โอ้โห
เอ้ยย่าเต้นโชว์ด้วยต๊ะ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  เบอร์หนึ่งเต้นด้วย
เป็นไง
Marked a location. Watch out!
เป็นไงท่ายากผมเยอะ
ไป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 
ท่ายากผมเยอะบอกเลย
ไปไปไป
หิวแล้วเนี่ยเฮ้ย
เห็น
อะไรก็ไม่รู้
เห็นเงียบๆแบบมีท่ายากผมเยอะ
ลงไกลเกินนิ้วล็อกหมดแล้วนะเจอคนนะยิงถูกยิงกดยิงถูกหรือเปล่าเนี่ย
ปกติ stream เวลาไหนช่วงนี้แหละครับกลางคืน
ต้องเข้าไปนั่น
โอ้ย
รอลุ้นอะทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มสี่ทุ่ม
เหนียวยิ่งหายเลยมือ
สี่ทุ่มอะเออหนึ่งทุ่มถึงสี่ทุ่มอะเวลาเนี้ย
ไอ้เหี้ยหนักจิ๊บหายเลยกูแบกสไน สองสามตาละ
เอาง่ายๆก็คือแบบกดกระดิ่งของ Facebook ไว้นะครับ แฟนเพจคิมอะกดกระดิ่งไว้
คือแบบไม่รู้ กูแบกสไนนี่ ไม่เคยเล่นด้วย
กดเห็นโพสต์ก่อนเดี๋ยวมันจะขึ้นแจ้งเตือนถ้าคิมขึ้น
เก็บไอ้ดอกไป
ลองลงตั้งค่าใจโลหน่อยลงแล้วครับตั้งค่าใจโลผมลงแล้ว
อ้าม ตี
รู้มากจังวะตัวเดียวตัวเดียวตัวเดียวหน้าเนี่ย
Marked a location.
ร้อย
เฮ้ยเฮ้ย ยิงกูไอ้สัตว์
ใครวะใครเบอร์สามนะ ใครเบอร์สามนะ
งงอ่ะงงอ่ะไม่รู้ว่ายิงจากไหนอ่ะ
นี่แหละ
เบอร์สามใครวะ
ปาสโมกก่อนปาสโมกก่อน
ปาไปโน่นไปโน่นไปโน่นปาไปปาไปใส่โน่น
Watch out!
ตีตีคานเข้ามาหินนี่คานเข้ามาหินนี่
เอาเรื่องนะจะบอกให้ไอ้เหี้ยกูโผล่นิดเดียวเอง
เนาะ เบอร์หนึ่งค่อนข้างเบอร์หนึ่ง
โอ้โดนทุกเม็ดเลย
Oh yeah.
เขาไม่รู้หรอกว่าว่าคิมอยู่ไหน
โอ้ยยุงโอ้ย ยุงกัดโคตรเจ็บเลย มันอยู่ตรงไหนวะ กูมองไม่เห็นเลยทีนี้
Watch out!
กูยังไม่เห็นมันเลย
รู้อ่ะมัน ไม่ไม่ไม่ตามไม่รู้
Watch out!
นี่ออกมาเจอ
หลังเนินเลยนะ
มันอยู่ใกล้อ่ะมองไม่เห็น
นี่ไงวิ่งอยู่
ไอ้ปาระเบิดมึงอาวุธ
มัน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 
มัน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 อยู่ในดิน
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว ต้องลากให้ตาย
สวย
สวยเพื่อนสวย
แก้ว
หมดปะ
น่าจะหมดแล้วมั้ง
ไม่หมดหรอก
Excellent work.
เยี่ยมเออหมดแล้ว
เอาเรื่อง
เรื่อง
เอา
เอาเรื่อง
อยู่
เอาระเบิดติดหัวเพื่อน
เอาเรื่อง อยากเจอคนยิงสักนัดสองนัด เจอ
คนพูดปะ
เจอเอ็มเจ็ด
ใครเป็นคนพูดบ้างเนี่ย ร้อยบอกกับไอ้
เฮ้ย โอ้ยุง อดเยอะเลย
โอ้กระสุนหมดอ่ะ กระสุนปืนแรงหมดอะ ยู เอ็ม พี อะ
โอ้ยวงแค่นี้กูเอา เอ็ม โฟร์ สองกระบอกแม่งเลยดีฟ่าขี้เกียจเล่นแล้ว
ใช่
เออมึงต้องเล่นเอาของแต่งมาให้กูนี่มา มึงมี
นี่ไงอยู่นี่หมดเลย
สองก็บอกไปเลยสองก็บอกไปเลย
ของแต่ง น่าจะ
มีครบหมดแหละอยู่เนี่ย เอ็ม
คุณคิดถูก
สองสี่อ่ะชุดแต่งครบเก็บเสียงด้วย
เออสวยสวยสวย เฮ้ยเก็บเสียงกูแมว
จะฟาร์มเหมือนงานไหมปลาสโมกให้ฟาร์มไหม เอ้ยพูดได้สิ
ฟาร์มให้หนุ่มดิ
<laughs>
ไม่มี มีอยู่ไหน
เบอร์หนึ่งนำเลยเบอร์หนึ่งคมเบอร์หนึ่งนำเลยครับ
พี่เจเจสวัสดีครับ
นี
ไม่มี
่
ติดตามครับพูดเพราะพูดดีขอบคุณ
ไอ้หนุ่ม หนุ่มมีอยู่ไหน
อะไร
มากครับผม เอิม
อันล่างนู้น
ให้ผมนำ
อยู่ข้างล่าง
ให้คิมนำจะไปไหนเนี่ย
เอาแล้ว
เรื่องมาก
มาก
จะไปไหนเนี่ยจะไปไหน
มึงเจ็บไหม
น้องเข้าวงเข้าวงเลยปะไปไปไป
เนี่ย
มึงเจ็บไหม
อุ้ยอะไรอ่ะ
มีดกูคมนะมึงแต่
เอาไปน่านไหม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 
เออเฮ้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 อ
<laughs>
ใครดึงสลัก
เบอร์หนึ่งระระแวงเบอร์หนึ่งอยู่เลยเลยเนี่ย
<laughs>
<laughs> กำลังจะดึงยาลุกวิ่งนะเมื่อกี้
เพื่อน เพื่อนอยากเล่นเพื่อนไม่ต้องดึงสลักก็ได้นะครับ มันมันเสียว
มันเสียว <laughs> ยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะ
โอ้ยเฮียยุงเยอะเยอะ
ครบหลังเลยเดี๋ยวผมสเกลให้
หวังว่าจะไม่โดนสอย
ถ้าเบอร์หนึ่งตายใครจะยิงให้อะ
<laughs> เอา ผมไม่ตาย
โอ้ยยุง
กูไม่ได้
ผมไม่ตายหรอก
ไม่ได้ damage damage คืออะไรกูยังไม่รู้เลย
เอา
เอออย่าไปเอาเลยมึงอ่ะมันไม่ได้ดีหรอก อยากได้อยากได้ระอยากได้ระเบิดอีกอ่ะ
กูไม่เอาหรอก
เก็บระเบิดเยอะ
เฮ้ยปีนหลังคาเล่นดีไหม
เจให้มันหน่อยดิ เจหนุ่มอยากได้ระเบิด
หลังคาตรงนี้ขึ้นได้ไหมเดี๋ยว
อืม เอากี่ลูกอะมีอยู่สามลูกอะแม่หมดแม่
ขึ้นไงอ่ะ อ๋อฝั่งนู้นเหรอ
เออ
จะปีนหลังคา เล่น นี่เลย
คนอยู่คนอยู่บ้านบนแน่เลยวะ เฮ้ย
Marked a location.
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใครวะ
คุณยงนั่นทำไมอะ
เคาะหัวตัวเองสักสามทีดิ
ปืนลั่นเหรอ
มันน่าจะอยู่บ้านเนินอ่ะ
ปั่นจิ้งหรีด
ไปไปชิด
ปั่นจิ้งหรีดสามรอบเลย
ชิดบ้านเนินดีกว่าปะชิดบ้านเนินดีกว่าปะ
กระเป๋าสวยพอกีตาร์ เหงาเงาก็แกะกีตาร์มาดีดเล่น
เพื่อนว่าไงกูก็ว่างั้น
เฮ้ย ตรงนี้ปลอดภัยนะ วงอยู่นี่แหละ
เฮ้ยระเบิดอีกแล้ว
บ้านเนินบ้านเนินมันกลางเลยนะ
ไงบ้านเนินไงเนินเนี้ยดักเนินนี้มันไงยังไงมันต้องมาทางเนินนี้อยู่แล้ว
เอ้ย มี ไอ จี แอล ด้วย ดูดิเขายิงกันยับยับเลย สองคิว เอาเรื่อง
บนเขามีตัวไหมบนเขาเนี่ย
เอ้ย แกล้งเพื่อน แกล้งเพื่อน
เฮ้ย
เฮ้ยบนหนึ่งโอ้โหหัวใจปั๊บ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 เลยเมื่อกี้นี้
<laughs>
ซึ่งวันหลังเขาหัวใจปั๊บปั๊บปั๊บ
เออผม
เบอร์สองเบอร์สามเบอร์สี่มาด้วยกันนะ แต่ว่าคิม
หัวใจปั๊บปั๊บปั๊บ
เฮ้ยวงขึ้นเขาว่ะวงขึ้นเขาว่ะ
ไป มาแล้วเฮ้ย เอ๊ะเพื่อนนี่หัวใจจะวายเลย
<laughs>
เออเมื่อกี้ผมตกใจจริงๆนะเมื่อกี้เนี่ย
หลังวิ่งโล่ง
ปั่นปั่น
มานี่กูมาแล้วนะ
เอาเอาทางไหนเนี่ย
ก็ไปก่อนดี
สาย
หลง
มา
ปั่น
ทางไหนหลงทางวะ
แล้ว
รอด้วย
ไอ้วุฒิเปิดทางไล่วุฒิเปิดทาง
โอ้ขึ้นเขามัน ขึ้นเขามันลงยาก
เปิดทาง เปิดทาง
เอ้า มึงจะลงไปไหน
นี่สามล้อขึ้นเนี่ย
วงมันจบข้างบนเนี่ย
เฮ้ยเหลือสี่ตัวเองไอ้เลยสี่ตัวเอง
นี่อีกตัวเอง
เฮ้ย อย่ามายิง
สวยเพื่อนสวยสวยสวย
<laughs> อยู่ๆก็เฉย
มามาเล่นตีรถกันนะพี่หนุ่มมาสองคนนะให้สองคนนั้นยิง
ไม่เอา
ป่วย
<laughs>
ออกล่าเลย ยังไงไม่ต้องถึงสองตี้อ่ะจริง
ดูตรงนั้นละ
อุ้ย เอดับเบิลยู
โอ้เอดับด้วย
อุ้ยบ้าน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 
ไอ้บ้า
เอาดิวุฒเอาดิ เหี้ย เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนักตัวหนึ่ง
โหโอ้โห
อยู่ไหนวะ
อยู่ขอบกำแพง
ผมมาเจ็บหนักผมอะ
ขอบกำแพงเลยเมื่อกี้เนี่ยตัวหนึ่งเจ็บหนักแล้ว
สองตัวสองตัว
เหี้ยโดนตัวบ้านยิง
กำแพงสองตัว
เอา
โอ้เจ็บหนักเจ็บหนัก
เอาโดนลากเลยเอา
มันลากกูเลย
ให้มันลากทำไม
ไม่แตกหรอกบ้าเลยมันก็เจ็บหนักแล้วสองตัวมันน่ะมาดิมึงออกมาดิ
เฮ้ย
วง
แต่ เราอยู่ในวง รอได้ ไอ้หนุ่มในวงอยู่เลย
รออย่างเดียว รออย่างเดียว รออย่างเดียวได้อยู่
อยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนอีก
ว่าตี้เดียวกันนั่นแหละ
กูไปเห็นในตัวสไนด์เอ้ยใครใคร
เอดับนะเว้ย
เอา
ใครยิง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 
เอา ติดต้นไม้
ใครยิงอ่ะ ตี้เดียวกันเลย
อ๋อ สวยเพื่อนโอ้เพื่อนนี่
เอาเรื่อง
เอา
เห็นเอ็มโฟ
ให้เพื่อนมา
เรื่องอยู่
เพื่อนไหม
แบกนะ
ยังตัว
เห็นนี่
เราเขาโทษเพื่อนมาอย่างนี้
เฮ้ยมึงไม่ช่วยเพื่อนนะ
เออ
สู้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 
มันต้อง
ไม่ไหวว่ะทุกคน
มันต้องเข้าวงมาอยู่แล้วกลัวอะไร
เออ
อยู่ตรงไหนวะ
โคมไหม
สวย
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 หมดที่
เหลือตัวเดียวเอ้ยเหลือสาม
เหลือตรงไหนวะ
พี่หนุ่มพี่หนุ่มดึงพี่หนุ่มดึงพี่หนุ่มดึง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 เร็ว
ไอ้หนุ่ม
ว่าเรียบร้อย เรียบร้อยนะเดี๋ยวผม
เจ็บหนักแล้วเจ็บหนักแล้วตัวข้างหินน่ะ ตัวข้างหินเจ็บหนักแล้ว
นั่นแหละ
เรียบร้อยน
สวยเพื่อน
เราได้เปรียบ
ะ
โอ้
หมดนะบอกให้
ใช่
เหลือสองตัว ได้เปรียบทุกอย่างนะ
Watch out!
เฮ้ยมันอยู่นอกวงยิงอ่ะ
ใช่มันยิงกู
ปล่อยมันปล่อยมันปล่อยมัน มันอยู่นอกวงยิง
เพื่อนเพื่อนนอนรอนะเพื่อนฮัลโหล
มันเห็นไอ้ตีดิ
เจอเจอเจอ เจอเจอ
อ่าเป็นไงสามชารู้จักเปล่า
เอ้ยเพื่อนเอาเรื่องว่ะกูดูเพื่อน
ปิดจ็อบปิดจ็อบปิดจ็อบ
มึงตายวงอ่ะเหลือตัวเดียวมึงอ่ะ
<laughs> ทุกคนว่าเราเบิดทีมถึงไหม
เกม ว่าแล้ว
เฮ้ย
สวยไหม
เจอระเบิดเข้าไปเป็นไง
ตุ้ม เกม <laughs>
สวยไหมสวยไหม
เฮ้ยเพื่อนโอ้ย
เอาเรื่องว่า
เอาเรื่องเว้ยเพื่อนนี่
สวยไหมสวยไหมระเบิดสวยไหม เอา
นอ
<laughs>
ไปไปไปได้อีกตาหนึ่ง
เย่